เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีได้เสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถไปยังโรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริมทอดพระเนตรการดำเนินงานบริการด้าน เอช ไอ วี ในจังหวัดเชียงใหม่เป็นความร่วมมือของภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรชุมชนตามยุทธศาสตร์แห่งชาติว่าโดยการยุติเอดส์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มุ่งเน้นให้พื้นที่และประชากรที่ติดเชื้อสูงได้ชุดบริการป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูงอย่างครอบคลุมเร่งรัดให้ผู้ที่ติดเชื้อแล้วได้รู้สถานะเร็วรักษาเร็วและกดไวรัสสำเร็จ รวมถึงยุติการรังเกียจตีตราและการเลือกปฏิบัติไม่เป็นธรรมต่อผู้ติดเชื้อหรือสงสัยว่าติดเชื้อใช้กลยุทธ์ อาร์ อาร์ ที ที อาร์ ประกอบด้วย Reach เข้าถึง Recruit เข้าสู่บริการ Test ตรวจหาเชื้อ Treat ตรวจรักษาและ Retain คงอยู่ในระบบ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือของกลุ่ม เอ็ม พลัส และกลุ่มเยาวชนรักไทย Power Teen จากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถด้วยทรงงานด้านเอดส์มาอย่างต่อเนื่องจนทรงได้รับการถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรีของโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานบริการด้าน เอช ไอ วี โดยโรงพยาบาลนครพิงค์ร่วมกับมูลนิธิ เอ็ม พลัส และองค์กร แคร์แมท ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินงานจัดบริการสุขภาพโดยกลุ่มประชากรหลักหรือ เค พี แอล เอช เอส หรือ Key Population Led Health Service โดยกลุ่มประชากรหลักจะเป็นเจ้าหน้าที่ชุมชนที่ผ่านการฝึกอบรมและรับประกันคุณภาพเพื่อการให้บริการที่ได้มาตรฐานสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในชุมชนบริการตรวจคัดกรอง เอช ไอ วี เชิงรุกให้บริการยาเพรพหรือยาต้านไวรัสเพื่อป้องกันการติดเชื้อแก่กลุ่มเป้าหมายที่มีความเสี่ยงผ่านโครงการเพรพพระองค์โสม และเมื่อพบผู้ติดเชื้อจะเชื่อมต่อกับโรงพยาบาลให้การรักษาด้วยยาต้านไวรัสในวันเดียวกันกับที่พบตรวจพบเชื้อหรือว่า Same Day เอ อาร์ ที ตลอดจนนำเข้าสู่การรักษาที่โรงพยาบาลหรือศูนย์สุขภาพชุมชนในรายที่มีอาการคงที่ การดำเนินงาน เค พี แอล เอช เอส ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันดำเนินงานใน เก้า จังหวัด ในจังหวัดเชียงใหม่มีเจ้าหน้าที่ชุมชน สามสิบแปด คนให้บริการตรวจ เอช ไอ วี แล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ซึ่งให้บริการยาเพรพกว่า หนึ่งพัน คน และนำเข้าสู่การรักษาจำนวน เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน ในด้านการดูแลรักษาป้องกันผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในโรงพยาบาลนครพิงค์ได้ดำเนินงานมาในเวลาเดียวกันกับที่ประเทศไทยเริ่มมีการระบาด ปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อเสียชีวิตต่ำกว่าร้อยละหนึ่ง ทั้งยังดำเนินงานป้องกันการถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูกอย่างประสบความสำเร็จ ในช่วง สิบสาม ปีที่ผ่านมามีทารกที่คลอดจากมารดาติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่โรงพยาบาลจำนวน สี่ร้อยเอ็ด คน ทารกไม่ติดเชื้อ สามร้อยเก้าสิบแปด คน มีทารกติดเชื้อเพียง สาม คน โรงพยาบาลยังร่วมกับทัณฑสถานหญิงจังหวัดเชียงใหม่ ตรวจคัดกรองรักษาผู้ต้องขัง ในปีที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อและส่งเข้าสู่ระบบการรักษาจำนวน เจ็ดสิบห้า คน ในการนี้ทรงเยี่ยมกลุ่มผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ของโรงพยาบาล โดยพระราชทานกำลังใจแก่เด็กที่ไม่ติดเชื้อและเด็กที่ติดเชื้อด้วย